สวัสดีจ้า วันนี้นะคะจะมาแนะนำเรื่องไฟนะคะ เรื่องไฟ เอ่อ ไฟเป่าเชื่อว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวสำหรับหลายๆคนเหมือนกันเนาะ อ่ะ หลายๆคนก็อาจจะหาไฟนู่นนั่นนี่ติดไฟบ้าง แอล อี ดี บ้างติดเป็นแผงบ้าง อ่ะ ติดหลายๆอย่างเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า เออ มันพอหรือเปล่า พอไปต่อแล้วก็ เฮ้ย แสงมันไม่พอ มันต้องซื้อยังไงเพิ่ม พอซื้อมาแล้วก็แบบว่า เฮ้ย มันจะตกหรือเปล่า ขามันแน่นหรือเปล่า ตรงนี้หมุนแน่น หมุนไม่แน่น คือสิ่งต่างๆที่เป่าพูดออกมาคือสิ่งที่เป่าเจอมาแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องไฟนะคะ ไฟตั้งของเรานะ ไฟตั้งตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟที่เป่าคิดว่า เออ มันเลิศสุดแล้วแหละ มันเลิศสุดใน อ่า ใน ในปัตตภีแล้วแหละ อ่า ที่เป่าซื้อมาแล้วก็แบบเป่ารู้สึกว่า เออ มันโอเคนะคะ มันโอเค ไฟตัวนี้ก็โอเคนะคะ ถ้าใครมีกำลังซื้อก็ซื้อไฟแบบนี้ได้ ไฟแบบนี้ก็ราคาประมาณจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะ ไฟแกมคอนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ก็คือเราสามารถใส่ ใส่ ใส่กระจกได้นู่นนั่นนี่กระจกเป่าทำแตกไปแล้วมั้ง รู้สึก อ่า เราก็สามารถทำใส่กระจกไปได้ แล้วก็ใส่ ใส่อะไร ใส่โทรศัพท์ได้ อ่ะ อ้าว โทษ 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 เหยียบโดนแมว แล้วก็อันนี้ก็จะมี อ่า ไม่ได้แนะนำตัวนี้หรอก <laughs> ไม่ได้แนะนำตัวนี้ แต่หลายคนถามว่าดีไหม โอเค ดี ตัวนี้ดีนะคะ ถ้าคนอยู่อเมริกาก็สั่งได้ ราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นกว่าเนาะ สวัสดีพี่บี พี่บีสั่งได้เลยเนาะ เป็นของอเมริกานะคะ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่เนาะ เป็นของอเมริกา ใช้ดีไหมดี ก็จะมี เอ่อ รีโมทด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวนี้นะ ปอก็สั่งมาแค่อันเดียวเนาะ แต่ว่าจำเป็นไหมต้องขนาดนี้ เออ ถ้า ถ้าไม่ได้ต้องการอะไรที่หรูหราก็ไม่ได้จำเป็นนะคะไม่ได้จำเป็น อ่า อะไรนะ กำลังไฮคิงคืออะไรเอ่ย <laughs> เพิ่งตื่นใช่ไหม หรือว่า หรือว่ายังไงเอ่ย อ่ะ อันนี้นะคะ <coughs> เป็นไฟที่เป่าคิดว่า หนาแน่นทนทาน แล้วก็คือไม่ต้องห่วง มันโอเคอ่ะ แล้วก็ฐานแน่นมากนะคะ กำลังจะถึงไทย ใครที่สั่งไว้นะคะ จะได้ของแล้วนะคะ จะได้ของแล้ว แล้วก็เป็นไฟที่ เอ่อ หลายๆคนมาดูที่ ที่ ที่บ้าน ที่ร้าน อ่ะ มาทำการต่อขนตานะคะ มาทำการเรียน มาทำ เอ่อ มาทำการเรียน หรือบางคนมาซื้อของก็มาขอดูไฟเนาะ หลายคนเคยเห็นเป่าไลฟ์ไปรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าอยากจะมาดูนะคะ คือเป่าแนะนำให้มาดูก่อนว่าชอบไหม แต่ว่า สำหรับเป่าแล้วเป่าคิดว่ามันโอเคมากอ่ะ เออ มันดีนะคะ จะบอกอะไรให้นะคะ ฐานแน่นมากค่ะ ฐานตัวนี้แน่นมาก แน่นมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบไม่เปลืองเนื้อที่แน่น แล้วก็แบบว่าอยู่นะคะ อยู่เห็นไหมคะ ไฟสามารถทำการปรับได้ คือเราจะให้มันแบบต่ำลง ต่ำลง จะเอาไปสักคิ้ว สักตา สักปาก ต่อขนตา ทำเล็บนวดหน้าได้หมดค่ะ แล้วก็ไฟตัวนี้ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็แบบใช้ดีอะโอเคนะคะ คืออะไรที่มันดีเราก็จะทำการ เรา เราก็จะทำการ เขาเรียกว่ายังไง แนะนำให้ต่อนะคะ คือมันใช้ดีจริงๆ แล้วก็ เมื่อก่อนคือปอจะใช้แบบที่มันมีขา ปอก็ซื้อที่เมืองไทยนั่นแหละ สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันห้าร้อย แต่ปอรู้สึกขานะมันเกะกะมากเลย แล้วก็แบบไฟบางตัวที่ซื้อมาก็แบบว่ามันร้อนอ่ะ เออ มันไม่โอเคอ่ะ ถึงแม้ว่า ring ring light ของมันจะประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้ไม่ถึงค่ะ อันนี้น่าจะ สิบหก นิ้วนะ อันนี้น่าจะ สิบหก นิ้วนะคะ ถ้าเล็กกว่านั้นก็จะเป็น สิบสี่ นิ้ว ก็คือจะมีรู รูอีกอะไรอย่างนี้ แต่ปออยากได้ สิบหก นิ้ว ปอคิดว่ามันพอดีนะ อ๋อ พี่บีปีนเขาอยู่ใช่ไหม ขอดู ขอดูเตียงด้วย เตียงอะไรเอ่ย ฐานหนักนะ หนัก หนัก เวลาเครื่องย้าย หนักนะ ฐานหนักนะคะ หนัก หนัก ก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่า ไม่ได้หนักเวอร์นะ แต่ว่ามันก็ ฐานมันก็ เออ ก็หนักอยู่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็หนักอยู่ คือมันหนา มันหนัก แล้วก็มันแน่น มันไม่ล้มอ่ะ เออ มันโอเคนะคะ มันไม่ล้ม แล้วก็ไฟ มันมีสามขั้นตอน คือคุณจะได้ คุณอยากจะได้ไฟยังไง อ่ะ อยากจะได้ อ่ะ เปิดไฟ คือมันจะมีรีโมทนะคะ มีรีโมทให้เปิดนะคะ เห็นไหมคะ ติ้ง อันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟค่อนข้างแสง แสงขาว อ่ะ แล้วเราก็ปรับนะคะ แสงเหลือง แล้วก็ขาวผสมเหลืองนะคะ หรือเราจะเอาขาวธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็จะมีปุ่ม เราก็จะมีปุ่ม ถ้าเกิดว่ามัน เออ มันสว่างไปเราก็ลด นะคะ เราก็ลดลงเห็นไหมคะ ความสว่างมันจะลดน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ลดน้อยลง อ่ะ ถ้าเราคิดว่าความสว่างมันไม่พอนะคะ เราก็เห็นไหม เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ความสว่างมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ คือสว่าง สว่าง สว่างแบบว่าพออ่ะ เห็นไหมคะ คือมันมองเห็นขน ขนของเราอ่ะ เห็นไหมคะ คือมันโอเค เห็นไหมคะ มัน มัน มันมองเห็นขนตา มันมองเห็นขนมืออ่ะ อ่า มันมองเห็นรูขุมขนหมดเลยเห็นไหม อ่า ไม่ค่อยมีขนเนาะ เห็นปะ มอง ต้องเป็นขนหนาๆเส้นนี้ อ่า มันมองเห็นขน อ่า ก็อะไรอ่ะ ครูเปิดไฟให้ดูหน่อย เปิดแล้ว พอดีเลยเห็นไหม ไฟโอเคนะ แล้วก็ราคา ราคา ราคาทักมาได้เลยค่ะ ทักมาได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เป่าคิดว่ามันใช้ดีอ่ะ มันโอเคอ่ะ แล้วมันหมุนไปหมุนมาได้ คือมันโอเคอ่ะ เออ มัน แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นใช่ไหมคะ เราก็แค่ปรับจุดนี้ ปรับจุดนี้ มันมีจุดปรับให้เรา แรกๆบอกก็ว่า เฮ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้ อ๋อ เราไม่ได้ปรับตรงนี้ แล้วมันมีจุดปรับอยู่หลายจุดนะคะ คือเราต้องไปหาจุดปรับมันก่อนนะคะ อ่า เราถึงจะรู้ว่าข้อดีของมันเป็นยังไงบ้าง อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ เห็นไหม มันสปริงมันขึ้นได้สูงมากเลย เห็นปะ มันขึ้น ขึ้นได้สูงมาก คือสูงมากเลยนะอันนี้ แล้วก็มันก็สามารถลงมาได้ต่ำมาก ต่ำมาก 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 บางคนอาจจะแบบว่าอาจจะทำ ทำในเตียงแบบเตี้ยๆใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันลงมาต่ำมากเลย โอเคนะ ไฟตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สั่งทักเข้ามาได้ แต่ละรอบรอบก็จะมาไม่เยอะหรอกนะคะ แต่ถ้าของมันดีปอมั่นใจว่ามันดีจริงๆนะคะปอก็จะสั่งมาเยอะๆนะคะ จะสั่งมาเยอะๆ รอบนี้ไม่ได้สั่งมาเยอะหรอกนะคะ ก็คือสั่งเกินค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 นจองมาหน่อยนึง ไฟลิงอันอันนี้ อยากให้มีใครที่อเมริกา <laughs> อเมริกาไม่มีหรอกพี่ แล้วก็อเมริกาไม่มีราคาน่ารักแบบนี้ด้วย อเมริกาถ้าจะแพงนะคะ น่าใช้ น่าใช้ตัวนี้น่าใช้มาก แล้วก็เป็นไฟที่ปอคิดว่ามันโอเคอะนะคะ มันโอเค แล้วก็มันสามารถหมุนไปหมุนมาได้ คือ แล้วก็ไฟมันแบบไม่ร้อนอะเวลาเราทำงานเนี่ยมันมองเห็นขนตาได้แบบชัดเจนชัดแจ๋ว มันโอเคมากนะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาอยู่คือเป่าเชียร์ตัวนี้นะคะ เชียร์ตัวนี้โอเคนะโอเค คือเป่าตามหาไฟแบบนี้นานมาก แล้วก็เป่าหาหลายร้านนะคะ ราคามันก็แตกต่างกันเยอะมากเนาะ แล้วเป่าก็ดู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 รีวิว คือดูรีวิวจนแบบมึนอะดูรีวิวเขาว่าเออซื้อมาเป็นไงบ้าง บางร้านนะ ดูรีวิวก็บอกว่าร้อน เป่าก็จะไม่เอาเลยนะร้านนั้น อ่ะ แล้วบางร้านก็บอกว่า ไฟไม่ติดบ้างนู้นนั่นนี่ อ่ะ แล้วเป่าก็จะไม่สนใจร้านนั้น แต่ร้านนี้คือรีวิวเป็นหมื่น รีวิวเป็นหมื่น แล้วเขาใช้แล้วออกมาดีจริงนะคะ เป่าก็เลยติดต่อเขาโดยตรง แล้วก็พอดีเป๊ะเลย เขาเป็นโรงงานผลิตเองเลย คือเวลามันมีปัญหาอะไรเราสามารถทำให้เขาแก้ได้ หรือจุดไหนเราอยากจะปรับแก้ก็ให้เขาแก้ได้ อ่า ใครใครไม่อยากจะได้วงใหญ่ขนาดนี้ เราก็สามารถสั่งวงเล็กได้ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มัน มัน request ได้ เพราะว่ามันเป็นโรงงานเขาโดยตรง อันนี้คือเปาชอบเลยเนาะ เปาชอบ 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 ดีลกับโรงงานโดยตรง คือเรา มันทำให้เราแบบปรับได้อะเนาะ ล้มง่ายไหม ไม่ง่ายนะ แน่นนะ ฐานค่อนข้างแน่นนะ ค่อนข้างแน่นนะ เปาค่อน เปาแนะนำให้คนที่เป็นแฟนคลับเปาซื้อมากกว่านะคะ ใครที่ยังไม่เคยซื้อของของเรา ยังไม่มั่นใจของของเราว่าดีหรือเปล่า เปายังไม่แนะนำซื้อนะคะ เพราะว่า เอ่อ เปาซื้อแล้วเปาไม่มีเคลมเนาะ เปาไม่มีเคลมนะคะ ใครที่สนใจ ใครที่ไม่เข้า ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง มาลองที่ร้านได้นะคะ มาลองที่ร้านมาดู คือคุณจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ เอ่อ ที่ที่ยังไม่ได้เห็นก็ได้เนาะ อาจจะมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ เรามาถึงเราก็จะเห็น เราก็จะได้จับต้อง เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มัน อันนี้ดี อันนี้ไม่ดียังไง คือเราจะได้รู้เองนะคะ อ่ะ มาลองเองได้ แต่สำหรับเปา เปาคิดว่าฐานนั้นน่ะดี แล้วเปากำลังสั่งมาอยู่นะคะ ห้องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปาสั่งมาห้าอันนะคะ เปาสั่งไฟตัวเนี้ยมาห้าอันสำหรับห้องนี้นะ สั่งมาสามห้าอัน แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะ ตอนนี้มีสีเฉพาะสีดำนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเขาเป็นโรงงานไงเขาผลิตสีอื่นให้ได้ก็จะบอกนะคะ แต่บอกว่าสีดำมาสวยสุด ปอชอบสีดำนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมีสีขาวด้วยสองสีเงี้ย อ่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟตัวนี้โอเคเลิศมาก กำลังจะถึงแล้ว ใครที่รออยู่อดใจรอนิดนึง นิดนึงนะคะ นิดนึง แล้วก็ใครที่ ใครที่ใช้ไฟที่ร้อนๆ เปาแนะนำให้เปลี่ยนใครใช้ไฟที่ร้อนๆ แนะนำให้เปลี่ยนไม่งั้นจะมีฝ้า แล้วก็ไม่งั้นจะมึนหัว เพราะมันจะทำให้หัวเราอะร้อนด้วย แล้วเราก็จะยิ่งต่อยิ่งหงุดหงิด แล้วลูกค้า แล้วกาวของเราก็จะเหนียวไวด้วยนะคะ อันนี้คือสำหรับไฟเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้มาแนะนำเท่านี้เนาะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ